กลัวผีเหรอ ผู้ชายนี่กลัวผีนี่ ไอ้เจ้าบ้า Watching for what? <coughs> อ๋อ Really? ตอนไหน คุณอยู่ที่ไหนเนี่ยจอน อยู่ที่บ้านเหรอ หรือว่าคุณไปที่สถานที่ที่คุณจะทำงานแล้ว คนน่ากลัวกว่าผี ใช่ คนน่ากลัวกว่าผีนะ กลัวผีหนีซุกหญิง มุดผ้าห่มเลย 2 hour now at เอ้าเหรอ Why you play Bigo? Why you bad again? Why you play Bigo again? Play Bigo like you tell me. Delete. Sevado. Why you in love? You like me talk to user เหรอ You understand? I don't speak English. I speak Thai. Why you understand? หน้าม้าขึ้นสวยกว่าเยอะ อ้าว ล่าสุด สรุปชอบหน้าม้าเหรอ ไม่ชอบหน้าม้าหนูเหรอ ทำไมไม่ชอบหน้าม้าหนู น้อยใจนะคะ You is so cute. Thank you so much. ไม่ชอบหน้าม้าแต่ชอบหน้าหนู <laughs> เฮ้ย ได้อยู่ ฮอลลีวูด เห็นไหม แบบนี้สวย หน้าม้าดูเก๋ราคา เราชอบแบบไหนอะ What time? What time เหรอ Now เหรอ อีก 10 minutes อีก 10 minutes นะ ตี 2 ตี 2 จะตี 2 แล้ว ตี 1:51 You know ตี 1:51 ชอบแบบนี้ดีกว่าหน้าม้าอีก ทำไมดีกว่าไม่ส่งอันนั้นให้หนูมา ถ้าดีกว่าส่งวินเนอร์มา พี่โลมา ดีกว่าหนูจะได้เชื่อไง มีหลักฐาน ถ้าไม่ได้โลมาส่งวินเนอร์ให้หนูนะ หนูก็เชื่อว่า เออ น่ารักจริงๆนะ คือส่งของขวัญให้หนูเปิดหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ย แบบนี้สวย Follow back. What ตี 1 You don't know ตี 1 Yes, I follow back you. <coughs> Yes. On.
ตอนนี้เหรอ ตี 2อีกนิดนึงจะตี 2เซวาโด ไงผัก ตอนเย็นใครบอกหนูวะ ก่อนหน้านี้ใครเคยบอกหนูว่า วันเมื่อวานนี้กินผัก เมื่อวานนี้กินผัดผัก มีผักกินอะไรเงี้ย ใครบอกหนูวะ ถ้าหนูจำไม่ผิดก่อน Yes baby, yes, you understand? Wow, Bigo bad, you see Bigo bad. Color up, color down, color up, color down, color up, color down. Orange and purple เอ้ย and pink. อยู่ไปไหนมา ไปไหนไม่ได้ไปไหน อยู่บ้าน หมายถึงไปไหนคะ ไปถึงตอนไหน เติมมา